เก่งค่ะเร็วๆอ้าวเร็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 ว
อุ้ยเคสใหม่อ่ะ มันคือเคสอะไร
เร็วเร็วค่ะอย่าเพิ่งมาสงสัยค่ะ ไปลุกขึ้น
แล้ว
ไล่หมีภูไปไปเร็วๆไป
นายหมีภู
ขึ้นรถเลยเร็ว
อุ้ยจิ้งจกเล็ก
อ่ะเร็วเร็ว ไปเปิดประตูรถเดี๋ยวแม่ถือเสื้อแขนยาวให้ไปเปิดประตูรถ
อากาศมันหนาวนี่
อ่ะเร็วๆเปิดประตูเดี๋ยวใส่ให้ สวัสดีค่ะนายเร็วได้บ๊ายบาย